สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมารีวิวเลโก้ซาโซริและคาเซคาเงะรุ่นที่3นะครับ ก็เรามาดูที่ตัวซาโซริกันก่อนเลยนะครับ ซาโซริเนี่ยจะมี2 body นะครับจะมี body ที่ใส่ชุดแสงอุตสาและ body ที่ใช้ วิชาเชิดร้อยหุ่นแดงนะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะจำไม่ได้ เราจะมาดูที่ body ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับผมเราเดี๋ยวขอแยกส่วนเจ้าซาโซริ body ที่ใส่ชุดแสงอุตสากันก่อนเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็แยกส่วนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าผมขอมาแยกส่วนที่เป็นส่วนหัวนะกับส่วนผมนะครับเพราะว่ามันดึงออกยากมากๆครับแล้วก็มัน ชิ้นส่วนมันค่อนข้างเล็กครับมันดึงออกยากครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดึงเอาส่วนอื่นออกนะครับ เรามาดูที่ชุดกันก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของชุดแสงอุตสานะโอเค เป็นลายเมฆสีดำเอ้ยลายเมฆสีแดงนะครับผ้าคลุมดำนะ อันนี้ก็จะเป็นแขนนะครับ น่าจะฝั่งนี้โอเค ก็ประกอบเลยนะครับ ไปประกอบเข้าไป แล้วก็ประกอบขานะครับขาก็ ทุกคนสังเกตนะครับว่าข้างในนี้มันจะมีอาจจะไม่ค่อยเห็นนะมันจะเป็นสีดำๆมันจะเป็นร่องๆนะครับเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยเนาะ สมมุติว่าเราตั้งตรงนี้แล้วก็เอานี้ครอบลงไปนะครับแล้วก็ แค่นี้นะครับก็แข็งแรงนะครับ ต่อมาเราก็ต่อมือเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมือนะครับ ก็มันจะมีรูนะ ต่อไปอีกข้าง ข้างนี้ก็มีนะครับ เหมือนกันเลย โอเคแล้วแค่นี้เราก็ได้ส่วนตัวแล้วนะครับแล้วก็ต่อหัวนะ แล้วก็จะได้แล้วนะครับผมแต่ว่าขาที่จะขยับไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันจะติดผ้าคลุมนะครับ แล้วก็อันนี้คือฐานนะ แล้วก็ accessory เนี่ยก็จะมีเป็น คัมภีร์นะครับที่ ใครนะครับที่ดูนารูโตะนินจาตำนานวายุสลาตันซีซั่นแรกนะจะเห็นว่าตอนซาโซริใช้ เนี่ยเขาจะเอาคัมภีร์ออกมาแล้วก็เป็นคัมภีร์ที่ใช้อัญเชิญคาเซคังเงรุ่นที่3มานะครับ แต่ว่าต้องทำมือตรงนี้ให้เป็นแนวนอนนะครับ นี่เป็นให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อคัมภีร์เข้าไปเลย แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาดูที่อีก body หนึ่งกันเลยนะครับผม โอเคกล้องสั่นนิดหน่อยนะครับพอดีว่าขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถอดก่อนนะ body นะคะเราไม่ต้องดึงแขนออกนะแล้วก็เอาไปเก็บไว้ได้เลย เราแค่เหลือกางเกงกับหัวไว้นะแล้วก็เอามาต่อกับอีก body หนึ่งนะครับ body นี้นะครับจะเป็นตอนที่ใช้ชื่อใช้ขอโทษครับที่ลิ้นพันนะใช้สู้กับซากุระและย่าโจนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดคาถาจะชื่อเชิดหุ่นร้อยแดงอะไรสักอย่างนะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตรงท้องเนี่ยมันจะมีแบบเป็นเหมือนสลิงเนี่ยนะโซ่ๆอ่ะมันจะยืดมาตรงขาเลยเนี่ย มันจะถึงตรงนี้ โอเคต่อไปเราก็ต่อหัวนะครับหัวก็เหมือนเดิมนะครับ หล่นแป๊บนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ แล้วเราก็มาต่อกับฐานครับ ตรงนี้เลย แต่ว่ามันจะเป็นแค่ตัวแบบนี้เพียวๆเลยนะมันจะไม่มีมันจะไม่ได้มีอ c เซสซอรี่อะไรนะครับ โอเค ก็เท่านี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีหัวใจที่แท้จริงของซาโซรินะครับอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เปิดปุ๊บแล้วมันก็จะแบบมีสายจักระพุ่งออกมาเลยนะครับโอเค ต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ตัวคาเซคางิกันนะครับผม อันนี้คือตัวของคาเซคางินะแต่ว่า มันอันนี้จะเป็นงาน custom นะครับผมซื้อมาจากในเฟซนะ นี่ก็จะเป็นผ้าคลุมพวกนี้เขาน่าจะใช้อีพ็อกซี่นั่นแหละแต่ว่าค่อนข้างเปราะบางนะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่าอาจจะมีบางส่วนที่แตกไปแล้วนะอย่างเช่นตรงนี้นะมันจะหลุดไปเลย ครับอันนี้คือคาเซคาเงะนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ตรงปากก็จะมีเหมือนหุ่นเชิดนะ คาเซคาเงะรุ่นที่3นี่ก็ใช้เป็นคาถาแม่เหล็กนะครับแห่งหมู่บ้านซึนะนะหมู่บ้านทราย อันนี้ก็จะเป็นคาเซคาเงะนะครับผม เดี๋ยวเราลองเอามาวางคู่กับซาโซริทั้ง2 body กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ซาโซริถือคัมภีร์แล้วก็อัญเชิญคาเซคาเงะมานะครับ แต่จริงๆตอนอัญเชิญหลังจากอัญเชิญเนี่ยคัมภีร์เขาไม่รู้ว่าแน่ใจว่าอยู่ไหนแล้วนะ ส่วนอีก body หนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเอามาด้วยมันจะไม่เข้านะครับเพราะว่าไอตอนที่ซาโซริใช้เนี่ยมันก็คือตอนที่คาเซคาเงะมันพังไปแล้วนะครับโดนซากุระต่อยมั้งจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากยืนคู่กันนะครับผม แต่ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ส่วนตัวผมก็ชอบนะสำหรับ วิชาหุ่นเชิดนะครับดูแปลกดีนะ โอเคได้แบบเห็นอีกหนึ่งคาถาแล้วนะครับ จริงๆก็มี คนใช้คาถาหุ่นเชิดอีกว่า2คนก็คือย่าโจกับ คันคูโร่นะครับถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ